มีเด็กอีกเยอะเลยที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา มันต้องการการศึกษามากกว่านี้ แค่อยากให้พวกเขามีความสุขแล้วก็ได้ความรู้ ไอ้คำว่าขอนไม้ มันมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติ เราอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเด็กๆ เอาชื่อนี้แหละ ชอบชื่อนี้อะหลังจากที่ทำงาน ทำงาน ทำงาน ทำงานมา แปด ปี เรารู้สึกว่ามันหมด passion มันไม่มีอะไรต่อได้ เราต้อง move on ออกมา เริ่มจากการที่ลาออกก่อน เก็บเงินบางส่วนที่ที่ทำงานมานะครับ แล้วก็มาเชียงใหม่ ตอนนั้นไม่ได้มีเกี่ยวกับอาสาเลยครับ แค่อยากค้นหาตัวเอง อยากรู้ว่าเราชอบอะไรทำอะไร จู่ๆวันหนึ่ง มันเป็นโพสต์โพสต์หนึ่ง เป็นโพสต์ของโรงเรียนนะครับ ตามหาครูอาสา ขอแค่มีแค่ใจก็มาได้แล้ว อำเภออมก๋อย ตำบลนาเกียนครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านนาเกียนนะฮะเตรียมใจแล้วก็มาเลยครับ ใจเราต้องรู้สึกก่อนเลยว่าเราไปที่กันดารเนาะ ที่บนดอย เราต้องรู้เลยว่าไม่มีโซเชียล เราไม่มีไฟ เราอาจจะต้องเจอแมลงหลากหลายหลายชนิด ถ้าแบบมาเป็นครูสามันไม่มีเงินเดือนนะครับ เราต้องเตรียมเตรียมเงินที่เรามาบางส่วน เพราะว่าการการกินการใช้เราต้องต้องมีใช้จ่ายปกติครับ
ไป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 
เรื่องการเดินทางนี่ลำบากมาก ทางค่อนข้างจะไกลแล้วก็ค่อนข้างกันดารครับ มีขึ้นมีลงตลอด ช่วงหน้าฝนเนาะ มันจะเละๆนะครับ มันจะเป็นแบบโคลน บางทีเราขับอยู่เนี้ยมันจะปั่นบางจุดมันต้องล้อปั่นฟรีเลยนะฮะ เพราะเราขับอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราเหม่อนะฮะ มันคือล้มได้เลยจะเห็นว่าจะมีบางจุดเนี่ย อย่างเมื่อวานตอนขึ้นมารถติดเนาะ มันก็จะมีโคลนมีอะไร ติดลม ลองคิดสภาพดูถ้าเราอยู่คนเดียว มาคนเดียว ไม่มีทางที่จะออกได้เลย นั้นการเดินทางเราต้องไปกันเป็นคณะ สามสี่ คน แล้วขี่กันไปเนี่ยฮะ คนที่นำไปก่อนเนี่ยจะนับอยู่ในใจ ถ้าเกิดเราไม่ได้ยินเสียงรถข้างหลังหรือหันไปดูเนี่ย สิบห้า วิ ถ้าไม่เจอปุ๊บเราจะหันกลับมาละ หันกลับมาดูกัน นี่คือสิ่งที่เราช่วยกันนะฮะ แต่พอเราไปถึงจุดนั้นอะไปที่บ้านเด็กเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย โอ้เขาค่อนข้างจะแบบอยู่ยากลำบากเลยอยู่กันได้ยังไงอย่างเงี้ยครับไฟก็โซลาร์เซลล์แล้วกินอะไรเช้ากลางวันเย็นน้ำพริกครับกินพวกผักพวกอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะเก็บออมมันเนาะเพราะว่ามันไม่มีงานทำก็ขายผักอะไรอย่างเงี้ยได้ก็กินง่ายๆนะฮะมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเออมีเด็กอีกเยอะเลยที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราไม่ว่าจะเป็นพวกของกินของใช้นะฮะความรู้ต่างๆเนี่ยเขาไม่ทันเราจริงๆนะฮะก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องมาอยู่ตรงนี้ยังไงอยู่ตรงนี้ตรงนี้อย่างน้อยเราก็สามารถที่จะช่วยเขาได้ เจ็ดโมงเนี่ยเด็กก็เริ่มมาแล้วฮะถ้าอย่างเช่นวันจันทร์อย่างเงี้ยจะเป็นเด็กกินนอนที่บ้านอยู่ไกลๆเขาจะมีรถ กระบะมาส่งหน้าโรงเรียนแปดโมงก็จะเข้าแถวหน้าเสาธงเนาะ วันนั้นนะวันแรกจำได้เลยว่ามารายงานตัวหน้าเสาธง แล้วก็บอกว่าเป็นครูอาสานะอะไรอยู่ประมาณสองเดือนอะไรอย่างงี้นะเขาแบบยินดีต้อนรับเรามากแต่ว่ามันจะมีความอายบ้างนะมีเขินอายเหมือนกับว่าเขาอยู่บนนี้ไม่ค่อยได้เจอคนข้างนอกนิดหน่อยมันจะมีความอายบ้างอันดับแรกเลยต้องเริ่มจากการจำที่ใบหน้าของพวกเขาให้ได้ก่อนแล้วก็พยายามพูดชื่อเขาให้บ่อยๆอยู่ในห้องเรียนเวลาเราเรียกชื่อขานชื่อนะฮะ ครูขอนไม้นะครับสอนวิชาภาษาอังกฤษนะฮะภาษาอังกฤษแต่บางครั้งก็มีภาษาจีนบ้างแล้วก็มีศิลปะครับเด็กเขาเห็นเราน่าจะเป็น character ของเรามันเขาบอกว่าขอนไม้ขอนไม้ไอ้คำว่าชื่อขอนไม้มันมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเด็กๆเอาชื่อนี้แหละชอบชื่อนี้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าครูขอนไม้ ทำ TikTok ก็เลยเป็นชื่อครูขอนไม้หัวใจอาสานะครับ เด็กบนนี้ก็เราต้องป้อนเขาอะมันต้องการการศึกษามากกว่านี้ แค่อยากให้พวกเขามีความสุขแล้วก็ได้ความรู้และสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อสู้กับสังคมในเมืองให้ได้เพราะว่าบางคนลงไปอาจจะแบบเจออะไรที่แบบแปลกๆรับไม่ได้ก็ต้องกลับมา เราเราพยายามเล่าจุด dark ที่เราเคยเจอมาแล้วเอาให้เขารู้จักว่า สิ่งไหนดีสิ่งไม่ดี เรื่องเล่านี่ก็คือเราก็เติบโตมาเราก็มีกินมีอะไรปกติแล้วเรารู้เลยอ่ะอันดับแรกเลยเราจะยกตัวอย่างของตัวเองดีกว่าที่เคยบอกกับเด็กไปคือครูไปกินเหล้ากับเพื่อนนะแล้วคราวเนี้ยครูเมามากเมาเมามากเลยกลับไม่ได้ต้องมีเพื่อนหิ้วจนไปส่งถึงห้องห้องพักอ่ะแล้วก็บอกเขาว่าถ้าสมมุติว่าครูเมาอย่างนั้นคนเดียว ลูกๆคิดว่าครูจะเป็นยังไงบ้าง ครูอาจจะไปนอนตรงไหนหรือเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กเขาจะตั้งใจฟังมากตาแหววๆเลย ที่นี่แหละครับ มันใช่สำหรับครูขอนไม้นะครับ การที่อยู่ตรงนี้ได้ทุกวันได้เนี่ย เพราะรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของเด็กๆ เด็กชวนครูขอนไม้ไปไหน ครูครับไปน้ำตกกัน น้ำตกตรงไหนครับลูก เออ ใกล้ๆค่ะครู เดินไล่หลังเด็กนะฮะ เด็กเดินนำกันไปก่อน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วเด็กเขาแบบสดใสมาก มันทำให้เรารู้สึก สดชื่น รู้สึกมีความสุข พวกเขาต้อนรับเราอย่างดี พวกเขาเป็นกันเอง มัน มัน มันเลยทำให้ครูขอนไม้รู้สึกว่าอยากเห็นเด็กๆครับ เรียนจบออกไปมีความรู้ และสามารถที่จะเอาความรู้เนี่ยครับ ไปหาอาชีพข้างล่างได้ เพราะว่าการเป็นอาสา มันเริ่มเข้าไปในตัวเราแล้ว มันก็ยังจะมีหมู่บ้านหรือโรงเรียนที่อยู่ไกลๆลึกเข้าไปอีก อันนี้เป็นแผนอนาคตที่อยากจะไปช่วยตรงนั้น เพราะคิดว่าตรงนั้นน่ะลำบากกว่านี้ บางครั้งเราจะลืมว่า ชีวิตนี้คือการทำให้เรามีความสุข แต่ว่าบางครั้งเราทำให้คนอื่นมีความสุข และเราก็ได้ความสุขไปด้วยครับ เส้นทางอาสาแน่น่าจะไปอีกยาวไกลครับ